Tense หรือกาล หมายถึงรูปของคำกริยาที่บอกความหมายและเวลาของการกระทำนั้น ว่าได้เกิดขึ้นแล้วกำลังเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เช่น เมื่อกริยาอยู่ในรูปปัจจุบัน ก็จะแสดงให้รู้ว่าเป็นการกระทำที่เกิดในปัจจุบัน และเมื่อกริยาอยู่ในรูปอดีต ก็จะแสดงให้รู้ว่าเป็นการกระทำที่เกิดในอดีตนะคะ ในภาษาอังกฤษแบ่ง tense หรือกาลออกเป็น 3 ประเภทก็คือ present tense ปัจจุบันกาล past tense อดีตกาล และ future tense อนาคตกาล แต่ละ tense ที่กล่าวมานี้นะคะ ยังแบ่งเป็น tense ย่อยๆ ลงไปได้อีกอย่างละ 4 tense ได้แก่ simple tense continuous tense perfect tense และ perfect continuous tense Present simple tense หมายถึง รูปของคำกริยาที่แสดงการกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาลปัจจุบันนะคะ Present simple tense มีโครงสร้างประโยคดังนี้นะคะ Subject หรือประธานตามด้วยกริยา infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 กริยาที่อยู่ในรูป infinitive คือ ไม่ผันกาล แต่เมื่ออยู่ในรูปประโยคจะผันรูปตามประธานของกริยานั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น I walk you walk we walk they walk he walks she walks it walks จะเห็นว่ากริยา walk มีการผันตามรูปประธานก็คือ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ได้แก่ he she และ it กริยา walk จะเติม s นะคะ ส่วนประธานอื่นๆ ได้แก่ I you we และ they กริยาคงรูปเดิมคือ เป็นกริยาช่องที่ 1 ไม่ต้องผันรูปค่ะ ข้อควรจำในการเติม s หรือ es ที่คำกริยานะคะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาต้องเติม s หรือ es ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ บุรุษที่ 2 และ I กริยาไม่ต้องเติม s ดังต่อไปนี้นะคะ he she it ซึ่งเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาต้องเติม s หรือ es นะคะ ส่วน I we you they ซึ่งเป็นบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 และพหูพจน์ กริยา infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 ไม่ต้องผันรูปค่ะ กฎการเติม s หรือ es ที่คำกริยานะคะ ข้อแรก กริยาที่ลงท้ายด้วย s ss sh ch o และ x ให้เติม es นะคะ เช่น pass ผ่าน ลงท้ายด้วย ss เติม es เป็น passes wish ปรารถนา ลงท้ายด้วย sh เติม es เป็น wishes Fix ซ่อม ลงท้ายด้วย x เติม es เป็น fixes เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ กริยาที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i